ลูกค่ะชอบเอามือเข้าปากบางคนนะคะก็คือฟันจะขึ้น โดยทั่วไปค่ะฟันเด็กนะก็จะเริ่มขึ้นประมาณ 4 เดือน บางคนก็5 เดือน 6 เดือนนะคะบางคนก็คือช้าสุดปีหนึ่งไม่เกินปีครึ่งแบบนี้เป็นต้น ในวัยที่ฟันลูกเองก็กำลังจะขึ้น อยากกัดอยากขบอยากดูดมันเหงือกไปหมดเลย ลูกก็เริ่มเอามือดูดนิ้วดูดมือน้ำลายไหลอาบย้อยลูกของคุณแม่ค่ะ ถ้าสมมุติว่าแช่น้ำลายอยู่เป็นระยะเวลานานทุกส่วนเลยนะไม่ว่าจะเป็นคอตรงอกตรงไหนก็ตามแต่ มีความที่แบบแช่น้ำลายอยู่นานมันจะกัดเซาะผิวหนังตรงส่วนนั้นของลูกเรา ลูกของเรานะคะจะเริ่มมาจากที่แบบเป็นแดงๆปื้นๆเป็นผื่นเราจะดูแลลูกยังไงเอาง่ายๆก็คือว่าอย่าให้ผิวลูกแช่น้ำลายอยู่เป็นระยะเวลาที่นาน เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คุณแม่เห็นว่าน้ำลายเริ่มไหลย้อยเยิ้มออกมาให้คุณแม่ค่ะก็คือใช้ผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือของไทนี่โนตดึงออกมาเนื่องจากว่าผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือของไทนี่โนตเองเขาไม่ได้มีในส่วนของแอลกอฮอล์ไม่แสบผิวนะคะ สามารถเช็ดได้
น้ำลายลูก
ไหลย้อยข้างมุมปากก็สามารถเช็ดข้างมุมปากให้ลูกแบบนี้ได้ตรงสมมุติว่าไหลมาที่คอก็สามารถเช็ดได้
ข้าง
ถ้าสมมุติว่าลูกอมมือสามารถเช็ดที่มือลูกได้ เพื่อป้องกันอย่าให้น้ำลายแช่อยู่ตรงบริเวณผิวหนังลูกเป็นระยะเวลาเดี๋ยวผื่นจะตามมานั่นเอง ถ้าหลังจากที่เราแบบเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะก็แนะนำให้คุณแม่ค่ะ หาซื้อครีมที่ช่วยลดการอักเสบผิว แล้วก็ให้ความชุ่มชื่นทาไว้ ก็จะช่วยลดการเกิดผื่นน้ำลายขึ้นนั่น